ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับรถไถมือ 2 ณัฐแทรกเตอร์อุดรธานี 091 ครับ 861 1191 ครับวันนี้ครับก็เป็นคลิปประจำวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับกรกฎาคม 2563 ครับวันนี้นะครับรถนัดก็มีรถเข้าใหม่นะครับที่ยังขายได้อยู่จำนวน 4 คันนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับระบบการทำงานของเจ้าคูโบต้านะครับทั้ง KRT 140 พัทคูโบต้า L4708 คูโบต้า L4708 SP นะครับแล้วก็เป็นคูโบต้า L5018 กัน ว่าระบบการทำงานจะเป็นยังไงนะครับราคาก็มีตั้งแต่ 107,000 บาท 100,000 345,000 บาทนะครับแล้วก็ 435,000 บาท แล้วก็ 485,000 บาท ก็จะเรียงกันไปอย่างนี้นะครับจนถึง L5018 นะครับยังไงก็ดูให้จบคลิปนะครับ เราก็จะมาพาดู สภาพรอบๆคันก่อน แล้วก็จะพาดูระบบการทำงานของแต่ละคันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะไปติดตามชมกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะรีวิวระบบการทำงานนะครับ เราก็จะพาลูกค้านะครับเดินดูรอบคันนะครับของรถแต่ละคันนะครับที่มาใหม่ 4 คันในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับ ก็จะพาดูสภาพของเจ้าคูโบต้านะครับ KRT 140 พัทนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 100,000 กับ 7,000 บาทครับ 100,000 กับ 7,000 บาท จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถนะครับ ก็คือใบมีดดินหน้านะครับ แล้วก็ล้อกันจม แล้วก็จะเป็นหาง3ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับรถสวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ เป็นรถไล่นะครับ โครงหลังคานะครับ ลูกค้าทำแบบเป็นโครงหลังคาแบบที่ถอดได้นะครับ ถอดน็อตได้นะครับ เวลานั้นก็เข้าสวนมะม่วงใส่ตัวตัดหญ้าอะไรต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 140 พัทนะครับ เพลาท้ายเป็นเพลาท้าย PTO เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รายละเอียดชัดเจนนะครับ ลูกค้าสามารถประกอบตัดสินใจได้เลยนะครับ ตรงนี้รีวิวให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ ยางนะครับ ยางหลังอยู่ที่ประมาณ 90%นะครับ ส่วนยางหน้าก็อยู่ที่ 40%นะครับ ยางหน้าไม่ต้องไปโฟกัสครับ เพราะตัวรถ 14 แรงเป็นรถแค่1เพลานะครับ เป็นรถเพลาเดียว 14 แรงม้าสูบเดียวด้วยนะครับ รถอันนี้เขาเรียกว่ารถอเนกประสงค์ครับ เป็นรถไถนั่งขับนะครับ เป็นรถไถนั่งขับนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสายพานนะครับ นำฉุดนำด้วยระบบสายพาน พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ คันโยกเกียร์หน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์หน้าเกียร์หลังตรงนี้ก็เป็นคัน PTO นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ครับ low high นะครับ ช้ากับเร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบคลัตช์นะครับ คลัตช์แห้งนะครับทำงานน้อยครับ ตัวนี้นะครับ 14 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 100,000 กับ 7,000 บาทนะครับ100,000กับ 7,000 บาทนะครับ ตัวที่1นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L4708 DT นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ Direct Injection ครับ ตัวนี้เป็นคานหน้าแบบระบบปิดนะครับ คานหน้าแบบระบบปิดนะครับ สามารถลุยน้ำนะครับ ลุยน้ำลุยโคลนได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถ 47 แรงม้า 4 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ตัวนี้เราเก็บสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยครับ พร้อมจัดส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ พร้อมท่อซิ่งปลายได้อีก 1 ใบนะครับ ตัวนี้ได้ อุปกรณ์นะครับก็คือใบมีดไดดิน่าแล้วครับ แล้วก็จะเป็นฐาน 6 ตาช้างด้านท้ายนะครับ เราเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับ ดูคลิปก่อนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ยางหลังก็เต็มๆเลยครับ ประมาณ 95%นะครับ ส่วนยางหน้าก็ประมาณ 40%นะครับ ดูนะครับชุดห้องโดยสารต่างๆนะครับ สวยเดิมทั้งหมดนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 1,551 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวการทำงานให้ดูนะครับของแต่ละคันนะครับ ดูชุดท้ายก่อนครับนะครับ ชุดท้ายสวยครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4708 นะครับ เป็นเกียร์แบบ synchro shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เข้าเกียร์ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นโครงหลังคากลมนะครับ ถ้าเป็น 47 SP จะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ จะต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ปีรถกับราคาครับ ตัวนี้ 345,000 บาทครับ 4708 ตัวที่ 2 ครับ 3 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น L4708 SP นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ครับ ใช้งานน้อยครับ ตัวนี้รถไร่นะครับ สีชุดคานล่างนะครับ ใบมีดไดดินล่างเดิมๆเลยนะครับ ลูกหมากนะครับ รถใช้งานน้อยมากครับตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ชุดคานหน้านะครับ ให้ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิม นะครับ QC Mark ก็อยู่ครบทุกจุดนะครับ QC Mark อยู่ครบทุกจุดนะครับ สีเดิม สติกเกอร์เดิมนะครับ พร้อมท่อซิ่งให้ 1 ใบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นโครงหลังคาเหลี่ยมครับ เป็นคูโบต้า L4708 SP นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง รถ 4 สูบเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ คอนคัตเดิมนะครับตัวนี้นะครับ พื้นยางเท้าเหยียบอยู่ครบนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 756 ชั่วโมงนะครับ 756 ชั่วโมง นะครับ สวยครับตัวนี้สวยเดิมมากนะครับ เป็นรถไล่นะครับ L4708 SP นะครับ มาพร้อมกับหางนะครับ เป็นหางพวนตาช้างหาง6นะครับ จุดหาง6นะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทครับ 435,000 บาทนะครับ สวยๆเลยครับ ตัวนี้เป็นคานหน้าแบบระบบปิดครับ ลงไร่ก็ได้ลงนาก็เก่งครับตัวนี้นะครับ พร้อมเจาะระบายซีลให้เรียบร้อยนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น คูโบต้านะครับ L5018 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ Direct Injection เช่นเดียวกันครับ คันนี้ปรับ ตัวใบมีดดันดินหน้านะครับมาให้เร็วขึ้นนะครับพร้อมกาดหน้านะครับของตาช้างแท้ๆจากคูโบต้าครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ QC Mark อยู่ครบทุกจุดหรือพูดง่ายๆว่าน็อตยังไม่เคยขยับสักตัวนะครับตัวนี้ก็ใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,055 ชั่วโมงครับ 1,055 ชั่วโมงนะครับแผ่นหลังคาก็มีแตกครับตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพร้อมท่อซิ่งให้1ใบเหมือนเดิมนะครับตัวนี้สวยๆครับพร้อมกับหางตาช้างนะครับ หางตาช้างนะครับตัวนี้ นะครับเป็นหางกระทู้นะครับหางหนักเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถ ไล่นะครับตัวนี้นะครับชุดเพลาท้ายนะครับก็เต็มๆอยู่ นะครับดูแบบ Full HD นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทครับ 485,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูนะครับการทำงานของทั้ง4คันกันเลยครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า KRT 14 แรงม้าหรือคูโบต้า KRT 140 พัดนะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้มีเล่มมีชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้อย่าเพิ่งเข้าใจว่ารถไทยประดิษฐ์นะครับเป็นรถไถคูโบต้าแบบนั่งขับนะครับที่ศูนย์คูโบต้าผลิตขึ้นมานะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 53 ถึงปี 54 ครับ เครื่องติดง่ายครับ โครงหลังคาแบบพับได้นะครับมันก็จะแหว่งๆหน่อยเพราะเราไม่ได้ตึงน็อตนะครับตัวนี้นะครับ รอบเครื่องก็สามารถตั้งได้นะครับหางนะครับตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับก็จะได้ใบมีดดันดินหน้านะครับ ฐาน3นะครับแล้วก็จะเป็นล้อกันจมนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะครับหรือในนานะครับครัวเรือนของตัวเอง ยางมากยางมาก นะครับ ก็จะรีวิวการดันดินให้ดูนะครับตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับสภาพ ตัวนี้ดันดินได้สบายครับ แรงดีจริงๆครับตัวนี้นะครับ ดูการยกหางครับ ครับครับ มาดูระบบปั่นท้าย PTO ด้านหลังครับ ดูนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ยกหูได้เลยครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้า KRT 140 พัดครับตัวนี้เป็นรถ 14 แรงม้าสูบเดียวนะครับเหมาะสำหรับทำไร่ก็ได้ทำนาก็ดีครับตัวนี้นะครับ 170,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L4708 DT นะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์หน้าหลังครับ เครื่องยนต์ Direct Injection 4 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มาดูรีวิวระบบการทำงานของเขากันครับตัวนี้นะครับสตาร์ทเครื่อง ตัวนี้พร้อมท่อซิ่ง1ใบนะครับ ดู ยกเกจหน้าครับ ตัวนี้ผมจะฝากไว้ที่เกียร์2นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับ สามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ ตัวนี้นะครับ พวงมาลัยก็เบาดีนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ คันหน้าก็เป็นคันหน้าแบบระบบปิดนะครับ สามารถ อันนี้แค่เพลาเดียวนะครับ ทีนี้ผมจะใช้2เพลานะครับในการทำงานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเป็นคูโบต้า L4708 คันนี้ครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 0918611191 มาดูเครื่องครับมาดูเครื่อง นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับโววินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ดูวาล์วน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำเดินนะครับปกตินะครับน้ำไม่ดันนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องนะครับทีนี้ดูเครื่องยนต์นะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับ QC Mark นะครับอยู่เดิมนะครับครบนะครับตัวนี้นะครับ QC Mark อยู่เดิมครบนะครับดูเครื่องยนต์นะครับว่าหลวมไอไหมนะครับ ดูได้เลยปึ๊บนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้ไม่ไอนะครับ เครื่องยนต์4สูบ Direct Injection นะครับตัวนี้เป็น4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ47แรงม้าครับราคาที่ 345,000 บาทครับตัวนี้นะครับตัวที่2เดี๋ยวไปดูตัวที่3กันดูกันตัวที่3นะครับตัวนี้เป็น47แรงม้าเหมือนกันแต่เป็นคูโบต้า L4708 SG นะครับตัวนี้ก็เป็นรถ4สูบนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ ดูระบบการทำงานครับ756ชั่วโมงครับ เกียร์หน้าขึ้นลงไวครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหางพวนตาช้างนะครับปั๊บ ขับเคลื่อน4ล้อโฟวินครับผมฝากไว้ที่2ไฮนะครับ เครื่องนิ่มๆครับตัวนี้นะครับเครื่องนิ่มๆนะ เดี๋ยวผมจะไปดันดินให้ดูครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับรถไล่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ เหมือนกันกับตัวที่แล้วครับเปลี่ยนแค่พวงมาลัยนะครับพอดีท่อผมไม่ได้ล็อกไว้นะครับไม่ได้ขันล็อกไว้นะครับเดี๋ยว ผมเพิ่งใส่เมื่อกี้นะครับ ครับโฟวินหน้าทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเหมาะสำหรับงานไร่ได้นะครับหรือว่างานนาก็ดี นะครับ ใส่เครื่องปลูกอ้อยก็ได้ครับสารพัดประโยชน์ครับตัวนี้ นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ๆ ทะเบียนปี58ครับรอเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ45วันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเป็นตัวคูโบต้าคันนี้นะครับ L4708 SP นะครับตัวนี้ราคาที่ 435,000 บาทนะครับสามารถต่อรองราคาได้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับท่อพอดีผมไม่ได้ขันท่อไว้นะครับ ร้อนเลยครับ <laughs> มาดูเครื่องครับมาดูทางด้านเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ QC Mark นะครับรถไล่แท้ๆนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับ น้ำหม้อน้ำนะครับบัวน้ำหน่อย ปึ๊บนะครับ ปกตินะครับ น้ำปกติ นิ่งนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ QC Mark นะครับอยู่เดิมครบทุกจุดนะครับดูได้นะครับตรงนิ้วผมชี้นะครับ ดูนะครับเครื่องนะครับว่าหลวมว่าไอไหมนะครับดูได้เลยครับ นะครับ โฟกัสดูนะครับ ปกตินะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับตัว Kubota L4708 SP คันนี้ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยครับที่เบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Kubota L5 มาดูที่ตัวสุดท้ายครับกับตัวนี้ครับเป็น Kubota L5018 นะครับรถจดทะเบียนปี 60 นะครับยังมีวางขายอยู่ที่ศูนย์อยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับราคาถูกๆเลยครับ 485,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ 4 สูบ Direct Injection นะครับ50 แรงม้านะครับตัวนี้ไม่ใช่รุ่นล้อขยายนะครับรุ่นล้อธรรมดานะครับตัวนี้ยางดีเลยนะครับฟังเสียงเครื่องครับ เรายังไม่ทันได้ขันล็อกท่อนะครับเดี๋ยว ดันไปท่อมันก็จะหมุนกลับมา ใบมีดขึ้นลงเร็วนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์4สูบ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ Direct Injection ครับฝากไว้ที่เกียร์2ครับ พอดีสนามประลองเราจะแคบๆหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังอู่ช่างสีเรานะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับ สามารถเข้าเกียร์ข้างพวงมาลัยเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ โอ้แรงดีนะครับ น้ำหนักดีมากนะครับตัวนี้นะครับ ดันตรงนี้ งานดันดีเลยครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับคูโบต้า L5018 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมือที่จับนะครับ เวลาที่เราโยกรถอะไรมันจะไม่ได้ หาที่เกาะบางทีเราเกาะตรงแผ่นหลังคาตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็เข้าเกียร์ง่ายครับ แล้วก็ อารมณ์ขับก็ดันดินดีมากครับตรงนี้นะครับ สามารถไปรับจ้างปรับหน้าดินอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 50 แรงม้านะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ดูหางนะครับดูหางนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ นะครับ เป็นหางหนักนะครับ ตัวนี้เป็นหางหนักนะครับ มาดูในตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์พอดีมันเปิดการ์ดหน้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็การันตีเลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับในตัวคูโบต้า L5018 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 หรือ 063 ครับ 313 0447 ครับ